ว้าบ กราบสวัสดีนะครับ พบกับผมในช่องยูทูบลูกพระเจ้าตากครับ มาครับ กินซอยจุ๊นำกันครับนะ อ๋อ นึกว่าควันมาจากซอยจุ๊ ใส่ว่าคือบ่ได้ใส่ไฟจากย่างมา ควันมาจากข้าวเหนียว <laughs> ข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆ นะครับนะ ซอยจุ๊นี่เนื้อ ไอ้นั่นไอ้คันแทนา ตับสดๆ เนื้อสดๆ มาเลยครับ กินข้าวนำกันครับมื้อนี้นะ นี่คันแทนานี่สดๆ ผมบอกให้เอาตรงสันมันนะครับ คันแทนานี่ เอามากินดิบนะ มันบ่เหนียว ตรงสันมันนะ มันสิหยำกึดๆ ดีมาก ผมบอกให้ คือกันแล้วจากกับไอ้เสือร้องไห้นะ เบิ่งเด้อ หยำให้ฟัง กับแจ่วขี้เพี้ยเบิ่งเด้อ โอ้ จุ่มขึ้นมา ดำปึ๊ด โอ้ สุดยอดมากเลยซาร่า ตับสดๆ ตอนใหญ่นี่ เพิ่นบ่ขี้ถี่ตับเด้อยู่นี่ เจ้าแหละ เนื้อปะเนี่ย มึงลองให้ครบทุกอย่างก่อนจึงกินข้าว เบิ่ง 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 ว้าบ รถขายซาลาเปา รถซาลาเปา มันมาทุกวันอาทิตย์แหละ แล้วผมบอกให้ซาลาเปานี่ที่จริงไส้มันต้องแน่นๆ บ่ครับ บ่แม่นแกะไส้ออกมา หมูเละ <laughs> คือเพิ่นให้มันก้อนใหญ่ก็จริงแหละ ซาลาเปาก้อนใหญ่ก็จริงแหละ แต่ว่าไส้มันเละ ไส้หมูที่อยู่ข้างในมันเละ มันบ่เป็นตากินครับ ว่าสิบอกเพิ่นหลายเทื่อแล้ว <laughs> ซื้อกินเทื่อเดียวก็พอเลย ที่จริงไส้ข้างในมันต้องแข็ง ต้องแข็งบ่ครับ นี่เปิดขึ้นมาไส้ข้างในเละ บ่เป็นตากิน ขี้เพียยังมาขมเดือมื้อนี้ไหม ผู้ชายมาหา หืม ผู้ชายมาหา แซ่บคือว่า อันนี้ก็แซ่บคันแทนานี่ยำกึดๆดีๆ ผักกาดนกเขา สุดเท่านั้น อยากกินเนื้อสดๆต้องเสาร์วันอาทิตย์เท่านั้น สุดยอดแล้ว ตับสดๆกันแทนาเอา เนื้อสดๆเอา บาดเนี่ย ขี้เปียสดๆอย่าใส่หลายมันขม <laughs> เอาห่อบาดเนี่ย นี่แหละ บาดเนี่ย โยนใส่ปากบัดเนี่ย สุดยอดเลยว่ะ ผักติดแข้ว แหลกแน่บ่แหลกแน่ เลือดเลย ที่เด็ดอีหลีครับตับ คันแทนากรอบๆ ขนาดกินมุมม้ามปานนี้เขายังว่ากินสำอางแท้ว่า <laughs> ถ้ากินอันนี้ สำอาง ผมบ่รู้นะว่าคำว่ามุมมามมันต้องส่ำใด <laughs> แต่ก็สงสารเพิ่นเด้รถซาลาเปามาเมื่อกี้ผมเลยดับไปก่อน แต่ก็สงสารเพิ่นล่ะพ่อเป็นคนขับลูกเป็นคนนั่งขายอยู่ข้างหลัง ช่วยกันทำมาหากินดีเนาะ โอ้มันเผ็ดอีหลีเดะครับผมเลยต่อยเที่ยน้อยเที่ยน้อยบ่กล้าต่อยหลายนะทั้งเผ็ดทั้งขม แต่ที่เด็ดอีหลี 30 กีบนี่แซ่บ FC เริ่มมาแล้ว FC มา จักสิหยิบสิเลือกเฮ็ดหยังนี่ จั่งใดมันก็ต้องกินเบิดทุกอันอยู่แล้ว โอ้ เออ เนี่ยซื้อมา 100 เนี่ย มื้อนี้ ปกติซื้อครึ่งโลตลอด แต่มื้อนี้เพิ่นตัดให้ 100 ปานนั้นก็กินบ่เบิด ได้หลายเท่าไหร่ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ต้องจบไว้แค่นี้ก่อน ขอบคุณที่มาติดตามช่องยูทูบลูกพระเจ้าตาก ขอบคุณทุกเม้น ขอบคุณทุกกำลังใจ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าด้วยครับ ขอบคุณครับ